สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่คาฟพูลวิลล่าบางแสน ไปดูกันเลยนะครับว่าจะน่าอยู่ไหม ก่อนเข้าที่พักขอมาทานอาหารสดๆจากตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาก่อนนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ มีบริการปิ้งย่างให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องเตรียมเตาถ่านอะไรมาเลยนะครับทำให้ที่นี่เสร็จเรียบร้อยเลยครับ ส่วนมาถึงบางแสนแล้วก็นี่เลยครับ จะต้องทานเลยครับ เหมือนจุดเช็คอินเลยนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะครับ แจงวอน และนี่ครับ มาถึงบางแสนก็ต้องเก็บบรรยากาศ
เย่หน่อย
ชายหาดด้วยนะครับ
เย่ ว่าหนึ่งสองถ่ายกับม้าหน่อยครับหนึ่งสองเอ้ย
ครับ ตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวก็เปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ มีบริการเรือบานาน่าโบ๊ทให้ทุกที่แล้วนะครับ ก็ชายหาดตอนนี้ยัง ค่อยๆเริ่มหมดมรสุมนะครับ ก็จะเริ่มค่อยๆใส ครอบครัวชอบครับ ทะเล เห็นไหมครับ เจ้าตัวแสบชอบมากครับ นั่นแน่นั่นแน่ ขอเก็บบรรยากาศหน่อยนะครับ ทุกๆคน เห็นไหมครับ พอได้เวลาเข้าเช็คอินก็มากันเลยนะครับ อยากเล่นน้ำสระกันต่อ ที่นี่น่ารักมากนะครับ เราเข้าเช็คอินก่อนได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับ ก็เรามากันก่อนครึ่งชั่วโมงได้นะครับ น่ารักมากครับที่นี่มีแม่บ้านมาต้อนรับ คอย take care เราให้ความสะดวกสบายแล้วก็ให้ข้อรายละเอียดต่างๆสำหรับข้อบังคับของที่นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ หลัง4 ทุ่มก็เบาเสียงนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ ที่นี่ไม่มีกฎอะไรมากมายครับ เป็นกันเองมากเลยครับ ครับมาดูภายในนะครับ ตกแต่งด้วยน่ารักน่ารักเลยนะครับห้องดูกว้างขวางนะครับ มี2เตียงผมจองไว้สำหรับ4ท่านนะครับ ดูรายละเอียดแล้วก็โอเคเลยนะครับ มีทุกอย่างทำทันสมัยสะอาดสมัยใหม่ใหม่ไม่ใช่สมัยนะ <laughs> ใหม่ครับโอ้โหมีกระจกมองดูลูกหลานแล้วได้สบายเลยนะครับ ตกแต่งมาแนวเหมือนกับสไตล์อิตาเลียนนะครับ ดูแล้วมันเป็นแบบเหมือนโรมโรมอะไรเงี้ยครับ ดูแล้วเหมือนอยู่อิตาลีเลยโอเคโอ้ยตัวใหญ่ผมชอบนะครับโอ้โหนอนได้2เตียงเลยเห็นไหมครับว่าตัวเขานอนก็เตียงเดียวแทบจะไม่พอคนเดียว สำหรับห้องน้ำดูโหสะอาดสะอ้านมากครับกว้างขวาง ทุกอย่างนั้นดูใหม่ ทุกอย่างเหมือนทำแบบใหม่สะอาดดู สะอาดตามากเลยครับทุกที่ ผมให้เครดิต10 ดาวเลยนะครับโอเคครับสำหรับที่นี่มีที่นั่งทานอาหารด้วยนะครับสำหรับ4ท่านก็จะกว้างขวางสำหรับ2ท่านก็ไปดูรีวิวจากเพจได้นะครับก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ4ท่านก็จะมีโต๊ะนั่งเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ ข้างนอกออกแบบมาได้ดูหรูหรามีสระน้ำกว้างขวางความลึกน้ำอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ เห็นไหมครับออกแบบสไตล์นั้นดู วินเทจน่าดูเลยครับ มีเป็ดด้วยนะครับแต่ถ้าหมูนั่งเป็ดคงเป็ดจะระเบิดนะครับเห็นไหมครับลูกชายผม บรรยากาศโดยรวมข้างนอกนั้น ดูน่าเล่นมากนะครับผมมาถึงนี่เที่ยงก็อยากจะเล่นกันแล้วแต่ขอพักผ่อนก่อนนะครับประมาณสักบ่ายๆค่อยลงให้แดดร่มๆนะครับแล้วค่อยเล่นกันนะครับเห็นไหมครับวับเข้าไป ก็เป็นทางเลือกสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับที่นี่2 ถึง 4ท่านนี่โอเคเลยครับ6ท่านเขาก็มีรับรองแต่เห็นข่าวมาว่าเขากำลังจะทำเป็น ที่พักเป็นบ้านใหญ่สำหรับหลายๆท่านนะครับ ก็คอยดูติดตามทางเพจได้นะครับคาฟพูลวิลล่าบางแสน
ว่ายน้ำเป็นที่นี่แหละครับ อย่างนี้ไปสระที่ไหนก็ได้สบายแล้วไม่ต้องกลัวความลึกแล้วมันจะเร็วถ้าเราอยากจะเทอร์โบถีบแรงๆถีบพร้อมกันนะ
โดยรวมครอบครัวผมชอบครับ
เออ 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 แรงอะดิต้องถีบพร้อมกันถึงจะแรง
ก็รายละเอียดห้องต่างๆหรืออะไรต่างๆหรือรีวิวต่างๆเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีผมเป็นอันอัดสดนะครับคอยรับชมกันได้นะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นชมบรรยากาศไปก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ครอบครัวตัวกลม16ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook เที่ยวกินนอนด้วยนะครับ เราก็จะมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าจะเป็นที่พักหรือเป็นที่เที่ยวต่างๆก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับท้ายคลิปก็จะมีรายละเอียดต่างๆสำหรับค่าห้องและรีวิวอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ชมคลิปให้จบด้วยนะขอบคุณนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ฮิปโป ฮิปโปครับ ฮิปโปฮิปโปโปเตมัส อ้าวสำหรับความลึกของสระครับอยู่ที่1 เมตร 50 เซน เด็กๆก็ลงไม่ได้แต่ก็ มีชูชีพห่วงยางโอเคได้นะครับ สำหรับไอ้แสบคนนี้ก็ มาลอยน้ำว่ายน้ำ
ก็แสบเดียวก็
ได้ที่นี่แหละที่เล็ก ครับ สำหรับพูลวิลล่าบางแสน ที่นี่ก็โอเคครับสำหรับ สระส่วนตัวในราคาหลักพัน 4 ท่าน 2,600 บาท แต่ก็ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์ จะอีกราคาหนึ่งนะครับก็มีอัพเล็กน้อย
ป๊าป๊ามาเล่นกับหนูหน่อยดิ
เป็ดบังครับเป็ดบัง <laughs> จองก็ทาง เพจได้เลยนะครับ สำหรับที่ 4 ท่านก็จะมีเตียง 2 เตียง สำหรับ 2 ท่านมีเตียงเดียว อาหารเช้าก็สั่งเพิ่มได้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้เขาเซตละ500เป็นอาหารเบรคฟาสต์ เหลือแค่390มาที่นี่ได้นะครับสระส่วนตัวใหญ่
สำหรับครอบครัวเล็ก
ครอบครัวเล็กๆแต่สระใหญ่มากครับที่นี่ถือว่าโอเคเลย ก็เป็นรีวิวให้กับ ทุกๆคนที่กำลังหาพูลวิลล่าส่วนตัวที่ ไม่มีใครแบบเข้ามาให้เราแบบ ยังไงอ่ะ เป็นส่วนตัวมากที่นี่ยอมรับว่าโอเคครับ เด็กชอบสระใหญ่เล่นน้ำได้ตลอดครับ งดใช้เสียงแค่ 4 ทุ่มประมาณนี้ สายปาร์ตี้ก็
แล้วก็มีคนขี่มาด้วย
อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ก็ถ้าสายครอบครัวนี่โอเคเลยครับ ก็ลองเข้ามาดูกันทาง ช่องนะครับ เป็นทางเลือกว่าที่นี่โอเคไหม ครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ผมไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางเราก็พยายามจะรีวิว
เก่งแล้วอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นราคาสถานที่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก ให้ทุกคนได้รู้นะครับ โอเคครับ
เก่งแล้ว
สำหรับทริปนี้ก็จบที่บางแสนคลิปหน้าจะไปที่ไหนต่อฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ